เหรียญสิบแบบนี้คนมีตังรับซื้อเหรียญละ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด และช่องทางการติดต่อกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายครับ เขียนภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาเขียนรัชกาลที่เก้านะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าหันพระพักตร์มาทางฝั่งซ้ายครับ และขอบ ขอบนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองครับ ลักษณะด้านข้างนะครับ ลักษณะด้านข้างจะเป็นเฟืองขีดแบบนี้นะครับ จะมีห้าขีดนะครับ ห้าขีดแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นเสียนกลับนะครับ เป็นเสียนกลับ ฟังให้ดีนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ เหรียญละ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ จะเขียนประเทศไทยครับ ประเทศไทยจะมีจุดด้านบนครับ หนึ่งจุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สามจุดเรียงกัน ลักษณะนี้นะครับ ปีพศนะครับ พศสองห้าสี่เก้านะครับ สองห้าสี่เก้า และด้านล่างจะมีข้อความว่า สิบ บาทนะครับ สิบเลขไทยแล้วก็อาราบิก บาทจะอยู่ตรงกลางนะครับ ที่สำคัญนะครับ ให้ดูเนื้อตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อเกิน เนื้อเกินนะครับ หรือเขาเรียกว่าเรือนั่นเองนะครับ หรือจะมีเกินส่วนไหนก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นบริเวณด้านหลังหรือด้านหน้านะครับ ปีพศอะไรก็ได้นะครับ แต่เหรียญนี้เป็นพศสองห้าสี่เก้านะครับ ถ้าใครมีนะครับ คนมีตังรับซื้อเหรียญละ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ใครมีนะครับ รับซื้อเหรียญละ สามหมื่นสองพัน บาท จะเป็นบริเวณนี้ก็ได้นะครับ หรือบริเวณอื่นส่วนอื่นของเหรียญ คนมีตังรับซื้อนะครับ ใครสนใจส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับ